รวม 5 แท็บเล็ตที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท อัปเดตใหม่ปลายปี 2023 จะมีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream m o l y Up Let's go สำหรับแท็บเล็ตนะครับจริงๆเราก็ต้องยอมรับว่าผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้ทำคลิปสักเท่าไหร่แต่ก็ขอกันมาเยอะเลยนะครับแต่รอบนี้มาจัดให้แล้วนะครับเพราะว่ามีรุ่นใหม่เปิดตัวออกมาค่อนข้างที่จะประมาณนึงเลยนะครับซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่า แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราไม่ได้บอกว่าอันดับที่ 1 จะดีที่สุดนะครับซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยคุณผู้ชมสามารถนำไปพิจารณาหรือว่าไปดูรีวิวเพิ่มได้เลยนะครับบางรุ่นเราก็อาจจะยังไม่เคยได้เล่นก็มีเช่นเดียวกันนะฮะคลิปนี้อาจจะเสียงอู้อี้หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหวัดยังไม่หายเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับกับเจ้าตัว Lenovo Tab M10 Plus Gen 3 ในด้านของสเปคนะครับรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 10.61 นิ้วนะครับความละเอียดนะครับจะเป็นอัตราส่วนของทางแท็บเล็ตเองนะครับนั่นก็คือ 2,000 คูณ 1,200 พิกเซลนะครับภายในหน้าจอตัวนี้เลือกใช้เป็น IPS LCD นะครับในด้านการทำงานรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับยังไม่ใช่ Android 13 นะในเรื่องของการทำงานครับชิปเซตเนี่ยจะเป็นตัว Wi-Fi นะครับกับตัวที่ใช้ซิมการ์ดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่ขายในไทยนะครับก็จะเป็นตัวใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio G80 นะครับจริงๆตัว G80 เนี่ยสามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับก็คือรองรับเครือข่าย LTE แบบปกติเลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถโทรได้นะครับผมก็ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยนะฮะในด้านของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมาที่ 8 ล้านพิกเซลครับบวกมาด้วยกับกล้องหน้าอีก 8 ล้านพิกเซลนะครับลำโพงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพง 4 ตัวเลยนะครับเป็นลำโพงสเตอริโอนะซึ่ง Lenovo เนี่ยในเรื่องของลำโพงก็ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมา 7,700 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 20 วัตต์นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย 7,700 มิลลิแอมป์เนี่ยมันอาจจะดูกลางๆหรือเปล่าแต่สำหรับผมนะผมมองว่าสำหรับแท็บเล็ตในขนาดหน้าจอ 10 นิ้วเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับน้ำหนักตัวเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องจะอยู่ที่ 465 กรัมนะครับก็ถือว่ากลางๆแล้วกันเพราะว่าแท็บเล็ตส่วนใหญ่หน้าจอ 10 นิ้วเนี่ยก็จะน้ำหนักประมาณนี้เลยนะครับราคานะครับตัวนี้ก็จะเป็นความจุที่แรม4 กิกนะครับ storage 128 นะครับราคาเปิดตัวมาที่ 9,990 บาทนะครับจริงๆตัวนี้เนี่ยเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะครับผมในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับถ้าเกิดว่าเห็นในช่วง flash sale เนี่ยก็จะมีราคาร่วงๆอยู่ประมาณ 8,900 กว่าบาทก็ลดไป 1,000 บาทประมาณนี้นะครับแต่ความน่าสนใจของเขาก็คือ 1 สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับก็คือสามารถเปิดใช้เน็ตผ่านตัวเครื่องได้เลยนะครับแต่ว่าไม่สามารถโทรได้นะครับความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือลำโพงนะครับลำโพง 4 ตัวเนี่ยถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าชิปเซ็ตเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับก็อาจจะมองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับเจ้าตัว OPPO Pad Air นะครับรุ่นนี้นะครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 11.36 นิ้วนะครับความละเอียดจะเป็นตามแท็บเล็ตเลยนะครับก็คือ 2,000 คูณ 1,200 พิกเซลนะครับแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD นะครับความดีงามของรุ่นนี้ก็คือรองรับขอบเขตของสีที่ 1,000 ล้านสีหรือว่า 1 billion colors นั่นเองนะครับค่า refresh rate ก็ 60 Hz ปกติธรรมดาทั่วๆไปนะครับในด้านการทำงานรุ่นนี้จะรันมาด้วยกับ Android 12 อยู่นะครับครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน12 นะชิปเซตนะครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 680 นะครับรองรับ 4G แต่ว่าใส่ซิมไม่ได้ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีช่องใส่ซิมนะครับรองรับเป็น Wi-Fi only นะจ๊ะแต่ว่าชิปเซตรองรับ 4G ก็แปลกๆเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องใส่ซิมเอาง่ายๆมันเป็นรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับชิปเซตก็เป็น Snapdragon 680 นั่นแหละครับตามสไตล์เลยนะกล้องหลังให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 5 ล้านพิกเซลครับลำโพงสเตอริโอ 4 ตัวเลยนะครับก็จะหนักจะเต็มตามสไตล์ Oppo นะครับส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ 7,100 มิลลิแอมป์นะครับเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้านี้จะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่อาจจะน้อยกว่าอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับแต่ว่ารองรับชาร์จเร็วที่ 18 วัตต์จริงๆ Oppo เนี่ยผมก็แอบคาดหวังนะว่าเฮ้ยแท็บเล็ตราคานี้เนี่ยมันควรจะได้ชาร์จเร็วที่สัก 30 วัตต์ก็ได้อะแต่เขาให้แค่ 18 วัตต์แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้นะครับผมก็อาจจะใช้เวลาชาร์จนานหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับใน rate ราคานี้นะครับน้ำหนักตัวเครื่องรุ่นนี้จะให้อยู่ที่ 440 กรัมนะครับตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับด้วยความที่ Oppo เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการดีไซน์แบบสวยหรูและที่สำคัญเลยน้ำหนักเบาด้วยนะฮะราคานะครับรุ่นนี้จะเป็น RAM 4 GB นะครับ Storage จะเป็น 64 นะครับจริงๆ Storage ก็แอบน้อยไปนิดนึงนะครับราคาจะอยู่ที่ 8,999 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครมีงบเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับเกินหมื่นมานิดหน่อยนะครับก็จะเป็น RAM 4 Storage 128 นะครับราคาเปิดมาที่ 1990 บาทนะครับจริงๆตัวนี้ก็เปิดตัวไปในช่วงเดือนสิงหาปีที่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยราคาก็อาจจะลดสามารถจับต้องได้ในราคาที่ถูกกว่านี้ 700-800 นะครับราคามันก็ไม่ได้ลงเยอะมากเพราะว่าแท็บเล็ตเนี่ยส่วนใหญ่จะเปิดตัวปีละไม่กี่ gen นะครับผมอาจจะแบบแบรนด์และเครื่องอะไรแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีลิงก์สั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์ทุกรุ่นเลยนะฮะต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Honor Pad 8 นะครับตัวนี้ไม่ใช่ 8X นะจะเป็นตัว 8 ธรรมดานะครับในเรื่องของสเปคครับให้ขนาดหน้าจอมาที่ 12 นิ้วเลยนะครับแต่ว่าความละเอียดหน้าจอเนี่ยก็จะเป็น 2,000 คูณ 1,200 พิกเซลนะครับค่า refresh rate หน้าจอก็เป็น 60 Hz ปกตินะครับแล้วก็แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD ครับรองรับขอบเขตของสีที่ 1,000 ล้านสีเลยนะครับก็จะเป็นตัวสีชัดเหมือนกันกับเจ้าตัว Oppo Pad ก่อนหน้านี้เลยนะครับในเรื่องของการทำงานรันมาด้วยกับ Android 12 อีกแล้วนะครับผมครอบทับมาด้วย Magic UI เวอร์ชัน6.1 ส่วนใหญ่นะครับผมว่าแท็บเล็ตใน rate ราคานี้เนี่ยก็จะเป็น Android 12 แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ Android 13 เนี่ยอาจจะต้องมองเป็น gen อื่นๆไปนะครับอีก rate ราคาหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ rate ราคานี้จะเป็น Android 12 หมดแล้วนะครับชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Snapdragon 680 ก็คือตัวเดียวกันกับรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ว่ารุ่นนี้ก็ไม่มีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับจะเป็นรุ่น Wi-Fi อย่างเดียวนะครับในเรื่องของกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา 5 ล้านพิกเซลครับกล้องหน้าก็ให้มาที่ 5 ล้านพิกเซล ส่วนเรื่องของลำโพงตัวนี้อลังการงานสร้างตะการตาตาตะลึงม มากๆนะครับเพราะว่าให้ลำโพงมา 8 ตัวคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ8ตัว 8 ตัวโอ้โหผมไม่รู้ว่าเขาจะซ่อนลำโพงไว้ตรงไหนนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นแท็บเล็ตนะครับเต็มที่นะครับเต็มที่เนี่ยผมกล้าพูดเลย 4 ตัวเนี่ยดังกระหึ่มจนแบบข้างบ้านด่าแล้วนะครับแต่รุ่นนี้ให้มาที่ 8 ตัว ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปประดับตรงไหนบ้างนะครับก็คือเหมาะสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์หรือเอาไปเล่นเกมก็ได้ที่แบบว่าเปิดดังๆกระหึ่มกระหึ่มแบบนั้นเลยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยให้ความจุมา 7,250 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับชาร์จเร็วที่ 22.5 วัตต์นะครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยผมว่าจอ 12 นิ้วสำหรับ 7,000 กว่ามิลลิแอมป์ผมว่าน้อยไปนะครับแต่ก็โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าชิปเซ็ตของเขาเนี่ยก็ไม่ได้กินพลังงานมากขนาดนั้นนะครับยังดีที่เขาให้ชาร์จเร็วมานะครับรุ่นนี้เนี่ยหลายคนกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีแบบ Google Play Service ไหมนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่ามีนะครับผม Honor มันมีอยู่แล้ว จริงๆมันไม่ต้องกังวลหรอกนะครับผม Honor มีอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่มันเคยเป็นแบรนด์ลูกของหัวเว่ยหลายคนก็อาจจะเฮ้ยแบบว่ามันจะมีให้ใช้หรือเปล่ารอบนี้มีนะครับมี Google Play Service ให้ตามปกติทั่วๆไปเลยนะครับส่วนเรื่องของราคานะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นความจุเริ่มต้นนะครับที่ RAM 4 GB นะครับ storage จะเป็น 128 นะครับราคาเปิดมาจะอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะเห็นราคาประมาณ 9,500 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับซึ่งตัวนี้มันเปิดตัวไปในช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแท็บเล็ตจะเปิดเป็นช่วงเดือนกันยาอะไรประมาณนี้ปลายปีแต่ว่าปีนี้ยังไม่เปิดเลยนะครับก็เลยเอารุ่นที่เปิดตัวปีที่แล้วมาแนะนำให้คุณผู้ชมนั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้ความน่าสนใจอย่างที่บอกไปลำโพง8ตัวกระหึ่มตึมตึมตึมเลยนะครับใครชอบก็จะหนักจะเต็มแล้วก็หน้าจอเขาใหญ่ด้วยนะครับ12 นิ้วเลยนะต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Redmi Pad นะครับตัวนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมา 10.61 นิ้วนะครับความละเอียดก็จะเป็นตามอัตราส่วนนะครับ2,000คูณ1,200 พิกเซลนะครับภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น IPS LCD ครับรุ่นนี้ความดีงามของเขาก็คือค่า refresh rate หน้าจอนะครับคือ 90 Hz นะครับคือใน rate ราคานี้เนี่ยหาไม่ได้แล้วนะครับแท็บเล็ตที่รองรับค่า refresh rate สูงถึง 90 Hz นะครับก็เป็นรุ่นนี้นะครับแล้วก็รองรับความละเอียดของสีที่ 1,000 ล้านสีด้วยนะครับในเรื่องของจอเนี่ยโอ้โห Redmi ตัวนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับใครที่ชอบแบบจอลื่นๆเลยนะครับผมตัวนี้น่าจัดมากนะครับในด้านของการทำงานนะครับรุ่นนี้รันมาด้วยกับ Android 12 แต่ข้อดีก็คืออัปเกรดเป็น Android 13 ได้ด้วยนะครับโอ้เจ๋งมากนะครับเพราะทำด้วย MIUI เวอร์ชัน14 นั่นเองชิปเซ็ตครับเลือกใช้เป็น MediaTek Helio G99 นะครับตัวนี้ไม่สามารถรองรับซิมการ์ดได้นะครับเป็น Wi-Fi only อีกแล้วนะครับแต่ว่าชิปเซ็ตเป็น Helio G99 นะครับก็แรงกว่าในฝั่งของ Snapdragon 680 ประมาณนึงนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับสามารถเอาไปเล่นเกมต่างๆได้นะครับส่วนเรื่องของกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ 8 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าก็ 8 ล้านพิกเซลเหมือนกันลำโพงให้มา 4 ตัวนะครับเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะครับก็เป็นแท็บเล็ตทั่วๆไปที่ให้มา 4 ตัวก็เยอะแล้วนะส่วนตัวผมว่า 4 ตัวเนี่ยมันกระหึ่มพอแล้วนะครับแต่ว่าตัวก่อนหน้านี้มันโอเวอร์ไปหน่อย 8 ตัวเวอร์เกินนะครับผมเรื่องของแบตเตอรี่ครับให้ความจุมาถึง 8,000 มิลลิแอมกันเลยนะครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์นะครับส่วนตัวผมมองว่า 8,000 มิลลิแอมเนี่ยโอ้โหกำลังอึดดีเลยนะครับผมแต่ว่าน้ำหนักตัวเครื่องตัวนี้ให้มาที่ 465 กรัมก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับเพราะว่าแท็บเล็ตหน้าจอ 10 กว่านิ้วเนี่ยประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมกลางๆแล้วกันเนาะส่วนเรื่องของราคานะครับรุ่นนี้จะเป็นความจุที่ RAM 4 GB นะครับผมความจุเริ่มต้นนะ Storage 128 ครับราคาเปิดมาน่ารักมาก 7,499 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมแบบอยากได้ความจุเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเป็นแรม6นะครับผมแรมเพิ่มขึ้น Storage จะเป็น 128 เท่าเดิมนะครับราคาเปิดมาที่ 8,499 บาทนะครับจุดเด่นของแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของค่า refresh rate หน้าจอที่ให้มาสูงถึง 90 Hz นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้ความจุมาเยอะพอสมควรและที่สำคัญราคาจับต้องได้นะครับเรียกได้ว่าน่าจะถูกที่สุดในรุ่นที่ผมเอามานำเสนอวันนี้เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าไม่รู้สิผมว่ามันน่าสนใจอยู่นะครับทุกวันนี้ก็ยังคงน่าสนใจอยู่ครับจริงๆเปิดตัวมาในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับแต่ว่ามันอัปเกรดเป็น Android 13 ได้ด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจของรุ่นนี้นั่นเองนะครับและแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายของเรานะครับกับเจ้าตัว Huawei MatePad 11.5 นะครับในเรื่องของหน้าจอให้ขนาดหน้าจอมาที่ 11.5 นิ้วนะครับความละเอียดตัวนี้โอ้ละเอียดกว่าตัวอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าความละเอียดของเขาจะให้มาที่ 2,200 คูณ 1,440 พิกเซลนะครับเอาง่ายๆก็ละเอียดกว่า Full HD Plus ประมาณหนึ่งเลยนะครับแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น TFT LCD ครับและที่สำคัญค่า refresh rate แท็บเล็ตรุ่นนี้โอ้อลังการมากนึกว่าโทรศัพท์นะครับ120 Hz นะครับโหเจ๋งแจ๋วมากนะครับแต่ว่าเรื่องของสีสันเนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับที่ 1,000 ล้านสีนะครับเหมือนรุ่นอื่นๆนะในเรื่องของการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Harmony OS นะครับเวอร์ชัน3.1 ก็จะเป็น OS จากทางฝั่งหัวเว่ยนั่นเองนะครับชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็นตัวแรงเลยนะครับอย่าง Snapdragon 7 Gen 1 นะครับตัวนี้ไม่รองรับซิมการ์ดอีกแล้วนะครับเป็นรุ่น Wi-Fi only นะฮะแต่ก็เรื่องของการทำงานเนี่ยต้องแจ้งก่อนว่าแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับไม่ได้มี Google Play Service มาให้นะครับก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้โหลดแอปต่างๆนะครับจริงๆในทุกวันนี้นะครับผมเห็นว่าแอปต่างๆเนี่ยมันก็มีให้เลือกได้เยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูสื่อต่างๆ หรือว่าจะเป็นเกมต่างๆเนี่ยสามารถโหลดได้นะครับผมจากทางหัวเว่ยเองนะครับผมว่ามันยังคงสามารถใช้งานได้อยู่นะครับเรื่องของแอป map ต่างๆ ผมว่าสามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าใครจำเป็นจะต้องใช้แอปเฉพาะเจาะจงที่เป็น Google Play Service จริงๆเนี่ยอาจจะต้องโหลดไฟล์ผีมานะครับแต่มันก็สามารถใช้งานได้อยู่นะแต่ว่าอาจจะยุ่งยากนิดนึงนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาที่ 13 ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหน้าให้มาที่ 8 ล้านพิกเซลลำโพงจะเป็นลำโพงสเตอริโอนะครับให้มา 4 ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้ความจุมา 7,700 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์นะครับรุ่นนี้จะให้น้ำหนักมาอยู่ที่ 499 กรัมนะครับผมก็ถือว่าน้ำหนักให้ได้เลย <laughs> เกือบครึ่งโลนะครับผมก็หนักอยู่ประมาณนึงนะครับข้อดีของแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่ให้ค่า refresh rate มาสูงมากนะครับเรียกได้ว่าใน rate ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับค่า refresh rate 120 Hz นะครับก็ลื่นๆไปเลยนะครับเล่นแบบลื่นหัวแตกไปเลย และก็ที่สำคัญชิปเซ็ตแรงมากนะครับใน rate ราคานี้ได้ Snapdragon 7 Gen 1 ถือว่าคุ้มมากนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ได้รองรับเครือข่าย 4G หรือว่าไม่ได้ใส่ซิมได้นะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับไม่มี Google Play Service แต่ผมมองว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นเลยนะครับแบตเตอรี่อาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันน่าจะอยู่ได้ครบวันอยู่นะครับผมประมาณหนึ่งนะฮะเรื่องของราคานะครับตัวนี้จะเป็นความจุที่ RAM 6 GB นะครับ Storage จะเป็น 128 นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Wi-Fi only นะครับผมราคาเปิดมาที่ 9,990 บาทนะครับก็ 10,000 บาทมีทอนแน่นอนนะครับแต่จริงๆมันมีตัวที่เป็นรองรับ LTE นะครับสามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับก็จะขยับราคาขึ้นมาเป็น 13,990 บาทนะครับแนะนำเป็น Wi-Fi อย่างเดียวดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นชิปเซตตัวเดียวกันนั่นเองนะครับเป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับรวม 5 แท็บเล็ตที่น่าซื้อและน่าใช้ในงบประมาณไม่เกิน 10,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับแท็บเล็ตรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย จริงๆแท็บเล็ตเนี่ยผมก็ใช้อยู่ไม่กี่แบรนด์นะครับผมก็เคยรีวิวไว้บ้างนะครับผมก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมตามตรงเนาะเพราะว่าเราเนี่ยใช้มือถือซะมากกว่านะครับแต่คนที่ใช้แท็บเล็ตจริงๆก็มีนะครับอาจจะเอาไว้ใช้เรียนนะครับเอาไว้ใช้ดูสื่อดูคอนเทนต์หรือเอาไว้ใช้ทำงานก็มีเช่นเดียวกันดังนั้น ก็ต้องเอาไปพิจารณานะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยรุ่นไหนเหมาะกับเราที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับก่อนจากกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆให้พวกเราด้วยถ้าเกิดว่าดูใน Facebook นะครับก็กด see first ให้ด้วยนะครับฝากไปติดตามแพลตฟอร์มอื่นของช่องเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook นะครับ Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok นะครับชื่อเดียวกันหมดเลย ZZT หรือว่า ZZT ZIXZESTER นะครับชื่อนี้ชื่อเดียวนะครับจะเห็นหน้าของผมอยู่นะครับแทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผมดิมริอัพก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you again ทุกคนละกอย